คุณพ่อบ้าน
อีหยังอีกแล้ว
ค่าของดินมันเป็นด่างหลายแล้ว
มันอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะ
เนี่ยมันหกกว่าแล้วเนี่ย
จริงๆมันก็ไม่ค่อยด่างหรอกแต่ว่าบอนสีมัน
อยากให้ได้จักหาได้บ่ เนี่ย เนาะ 5.5กันยังดีเดี๋ยวสีมันจะกัดบ่งามหาวิธีเฮ็ดให้แน่ นี่อันนี้เป็นน้ำประปาหมู่บ้าน
ค่า ความเป็นกรดด่างของน้ำประปาที่บ้าน อยู่ที่
ห
6
กกว่า
กว่ามันน่ะ6กว่า นั่นแหละสาเหตุที่ทำให้ ดินที่เราปลูกบอนสีมันกลายเป็นด่าง เพราะว่าเรารดน้ำทุกวันเนาะ แต่ถ้า มันเกิดเป็นกรดเยอะๆแล้วเรา จะทำไง เป็นด่างเยอะๆแล้วเราจะทำไง แต่ ในคลิปนี้ ดินที่ปลูกอยู่เนี่ยบอนสีเนี่ยมันเป็นด่าง จะต้องแก้ยังไง วันนี้ผมมีวิธีการแก้ไขง่ายๆ
สวัสดีจ้ามื้อนี้แพน พามา ปรับแม่นบ่ปรับค่า ของดิน ว่า ดินของพวกแพนน่ะ มันเป็นด่างหลายพวกแพนจะต้อง ปรับให้เป็น ในค่าในกรดแม่นบ่
ให้มันอยู่ทางกรด
ให้ได้ประมาณ 5.5 ถึง 6บ่ซั้นก็หาไปเลย สีจะได้กัดสวยๆแบบนี้ นี่ โดยใช้ ปุ๋ยขี้หนู เห็นปะใส่ขี้หนูเลย มาเฮามาละลายน้ำก่อน เขาจะ ปะปา คุณพ่อบ้านอธิบายต่อเลยจ้าแพนอธิบายบ่เก่ง
ตัวนี้เป็นขี้หนู จะเป็นปุ๋ย มูลสัตว์มูลอะไรก็ได้ ขี้หนูขี้ วัวขี้แพะขี้ไก่ แต่ว่าแต่ละขี้มันก็ความเป็นกรดก็จะแตกต่างกันนะ จำเป็นที่สุดจะต้องมีเครื่องเนี่ย ไว้เช็ค ว่ามันเป็นกรดมากน้อยแค่ไหน ว่าพืชแต่ละชนิด มันไม่ได้ต้องการกรดที่ เท่ากันอันนี้เครื่องยังไม่ได้ใช้มันปิดเครื่องอยู่เข็มมันจะอยู่ ยังไม่ได้ใช้ <coughs> ถ้าอย่างเป็นมัน เนี่ยพืชที่มีหัวเนี่ยเขาจะต้องการ ค่าดิน ที่ค่อนข้างจะกด แต่ก็ไม่ถึงกับกดมากถ้ากดมาก มันก็ไม่ดี กดมากก็ไม่ดีด่างมากก็ไม่ดี ถ้าเป็นพืชที่ให้ผลให้ดอกให้ผลเนี่ย เขาก็จะ ต้องการค่าของดิน ค่อนข้างจะออกไปทางด่าง แต่ก็ไม่ด่างมาก จนเกินไปถ้าด่างมากดอกที่เขาออกมาเนี่ยมันก็จะร่วงจะหล่น ออกดอกมาแล้วมันก็จะร่วงจะไม่ติดผล สรุปด่างมากก็ไม่ดี กรดมากก็ไม่ดี มันจำเป็นจะต้องอยู่ในค่าที่เหมาะสมของแต่ละชนิดของพืช ที่เรา จะปลูก ไม่ใช่ว่าเราจะทำอะไรใส่ลงไป ได้หมดนะ อย่างจะใส่ปูนขาวลงไปเนี่ย ใส่ทำไม ใส่ปูนขาวเพื่อปรับค่าดิน ไม่ให้ดินมันเป็นกรดมากเกินไป แล้ว ถ้าดินมันเป็นด่างล่ะเราจะทำยังไงวันนี้ผมจะพามาทำเพราะว่าตอนนี้ ดินของผมมันเป็นด่าง แล้วผมจะใส่ ปุ๋ยคอกเข้าไป โดยการ ผสมน้ำในปุ๋ยคอกเนี่ยปุ๋ยขี้หนูที่ผมเลี้ยงไว้เนี่ย มันก็จะมีขี้ แล้วก็จะมี เศษอาหาร พวกฟางพวกอะไรเนี่ยของหนูที่เขากินมาเนี่ยมันก็จะมีเศษอาหารของเขาด้วย มันจะเป็นค่า ออกไปทางกรดอ่อนๆไม่กรดมากซึ่งเป็นค่าที่เหมาะสมที่สุดในการปลูกบอนสี นะเพราะว่าบอนสีเขามัน เป็นพืชประเภทที่มีหัว เช่นเดียวกับมันสำปะหลังเผือก พวกเนี้ย ประเภทเดียวกันหมด นะ อันนี้แช่ไว้ สาธยายไปสักนาน
อันนี้เราก็ทำการ ละลายน้ำขี้หนูมาแหละ นี่ มาเราจะมาลองเบิง
อันนี้ขี้หนูเราตากแห้งแล้วนะ จะเป็นขี้วัวก็ได้นะแต่ขี้วัวนี่จะต้องตากแห้งไว้นานพอสมควร
พอ ขึ้นไหม ยัง แต่ต้องรอเวลาก่อนบ่ รอประมาณ2 นาที
มันไหลหนีลงไปข้างล่างมั้งหรอ
มันก็น่าจะบ่ปรับเลยได้ทันทีดอก เฮาก็น่าจะต้องเติมเรื่อยๆเพราะว่า
ใช่
น้ำที่เฮาลดน่ะน้ำประปาน่ะมันเป็น ด่างหลาย นี่2 นาทีผ่านไปแล้วจ้า นี่ อยู่ที่ 5.5 นี่คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ก่อนจ้าถ้าผู้ใดมักคลิปแพนกะฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่ได้บ่พลาดในคลิปต่อๆไปของพวกแพนนำเด้อจ้า นี่
ไปล่าง